สมมติห้องนี้จะบอกให้สอนด้วยนะฮะ ก็คือว่าอาจารย์สามารถสมมติกำลังสอนอาจารย์สามารถบล็อกหน้าจอก่อนก็ได้อาจารย์ลองคลิกเมาส์คีย์บอร์ดดู มันจะทำอะไรไม่ได้เลย แล้วเวลาเราสอนเสร็จเราก็ปลดล็อกก็ได้นะครับอาจารย์ก็เล่นได้ปกติละ สมมติเวลาบางทีเราสอนเด็กอาจจะไม่ได้ฟังเราก็ให้บล็อกหน้าจอก่อนก็ได้ เสร็จแล้วก็ปลดล็อก อีกอันหนึ่งที่ฟีเจอร์ที่สำคัญก็คือการ projection หน้าจอ ก็คือเหมือนเอาหน้าจอครูเนี่ยไปส่งที่หน้าจอเด็ก เช่นสมมติว่าอาจารย์อยากจะสอนเกี่ยวกับเราต้องการสอน PowerPoint เด็กเนี่ยโอเค นักเรียนต้องกด insert ตรงนี้นะ มี picture ตรงนี้เนี่ยฮะตอนนี้หน้าจอก็จะไปโผล่ทั้งหมด ก็คือเหมือนจะดูได้อย่างเดียวก็คือสอนก่อน พอเราสอนเสร็จ พอเราทำอะไรให้เด็กดูเสร็จแน่นอนเราก็อยากให้เด็กลองทำถูกไหมเราก็ stop แต่นี้อาจารย์ก็ลองเล่นเองได้ละ สมมติเมื่อกี้เราสอนเรื่อง PowerPoint อาจารย์ก็ต้องไปคลิก PowerPoint อ่าก็ไปคลิก PowerPoint แล้วก็เล่นตามได้เลยตามที่เราสอน
เป็นการใช้งานที่รวดเร็ว แล้วก็มีความพร้อมนะคะที่จะใช้งานในด้านของโปรแกรมต่างๆนะคะแล้วก็มีความทันสมัยนะคะมากขึ้นเลยนะคะหลังจากที่ทางโรงเรียนของเราไม่มีนะคะส่วนใหญ่แล้วนะคะถ้ามีเด็กของเราก็คือจะใช้โดยที่เด็กๆมาดูกับคุณครู แต่อันนี้นะคะสามารถแก้ไขโดยที่เป็นเครื่องของของแม่นะคะต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะที่เล็งเห็นความสำคัญของทางโรงเรียนแล้วก็นักเรียนนะคะดีใจมากๆเลยที่ทางบริษัทนะคะนำคอมพิวเตอร์มาให้กับนักเรียนได้ใช้ในการจัดการเรียนการสอนค่ะ
หลังจากที่หนูได้ลองเล่นมีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างจ๊ะ
ก็รู้สึกดีค่ะ แล้วก็มีความสุขค่ะ ที่ได้เล่นคอมค่ะ
จากเดิมมีคอมพิวเตอร์ในการเรียนหรือเปล่าเอ่ย
ไม่มีค่ะ
หลังจากนี้ก็อยากมาโรงเรียนทุกวันไหมคะ
อยากค่ะ
ชอบไหม
ชอบ รู้สึกดีครับ
รู้สึกดี ตอนนี้มีความรู้สึกอยากมาโรงเรียนมากขึ้นไหม อยากมา อยากมาทำอะไร
เล่น
เล่นเกม เล่นเกมเหรอ
ก็ในนามของคณะครูโรงเรียนวัดโพธิ์แล้วก็นักเรียนนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณอย่างยิ่งเลยสำหรับบริษัทสยามเน็ตเนาะได้ทั้งคอมพิวเตอร์มาให้นักเรียนเรียนรู้ แล้วก็ได้ทั้งสีทั้งดินสอมาให้นักเรียนนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าครั้งหน้าก็จะมีได้รับการอุปการะแบบนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ